ฮัลโหล เดี๋ยวโทรมามีอะไรเปล่า
โอ๊ค ศุกร์นี้ต้องส่งคลิปออกุ๊กอะ ช่วยหน่อยดิ
ทำคลิปอะไรอ่ะเดี๋ยวช่วยโจทย์คือ
สิ่งมหัศจรรย์ในมศว
ยาก
รู้แล้วถึงโทรมาถามนี่ไง
ขอรายละเอียดหน่อยดิ
1. ต้องเป็นเรื่องมหัศจรรย์ในมศว หรือเรื่องที่ไม่มีที่มหาวิทยาลัยอื่น 2. ต้องถ่ายทำน่าสนใจ ไม่สั้นเกินไป ไม่ยาวเกินไป 3. ไร้สาระได้นิดหน่อย แต่สาระต้องมี 4. อันนี้สำคัญนะ คนพูดในคลิปจะต้องพูดดี มีความน่าสนใจ
อันนี้ยากแล้วกลุ่มเรามีใครบ้างอ่ะ
ธนภัทร ธันวา ศาสตรา ประวีนุช
งั้นเริ่มต้นด้วยสถานที่สำคัญของมศวดีไหม
อย่าบอกนะว่า
ที่แห่งนี้ คือที่ที่เธอฝันใฝ่ อนาคตที่
สวัสดีครับ เมื่อกล่าวถึงสถานที่ที่เก็บรวบรวมความมหัศจรรย์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสิ่งก่อสร้างที่เตือนความทรงจำของพวกเราในมหาวิทยาลัย นั่นก็คือหอจดหมายเหตุ หรือที่เรารู้จักกันในชื่ออาคารประสานมิตรครับ อาคารหลังนี้ถูกก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2495 เพื่อเก็บรวบรวมเอกสาร รูปถ่าย รางวัลเกียรติยศ และความภาคภูมิใจของบุคลากรในมหาวิทยาลัย ปัจจุบันนี้อาคารประสานมิตรได้รับการบูรณะเป็นอย่างดี เพื่อเป็นที่ทำงานของท่านอธิการบดี และเพื่อเป็นอนุสรณ์สำคัญของการเปลี่ยนผ่านทางประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ว้าว
มันดีแล้วใช่ปะ
เกือบ แต่มันดีได้มากกว่านี้
งั้นลองเรื่องใหม่
ได้ เรื่องอะไรอ่ะ
ทำไมมศวถึงไม่มีจุด
ดี
หรือจะลองเปลี่ยนคนพูดดูด้วย
ใครอ่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในทุกวันนี้ เดิมทีเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูง ก่อนจะพัฒนามาเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ซึ่งได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยชื่อมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมีความหมายว่า มหาวิทยาลัยที่เจริญเป็นศรีสง่าแก่มหานคร และด้วยปรัชญาที่ยึดว่า การศึกษาคือความเจริญงอกงาม มศว จึงไม่มีจุดต่อท้าย เพราะจุดหมายถึงการสิ้นสุดนั่นเองค่ะ
โห ดี แต่คุ้นไปหน่อย
จริงเหรอ คิดเองเลยเหรอเนี่ย
สาบาน
อย่าให้ถึงกับต้องสาบานเลย
แล้วจะพูดเรื่องอะไรต่ออะ
ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยแล้วกัน
โอเคนะ เรื่องบ้าว เรื่องนี้น่าสนใจดี แต่คนพูดยังไม่มีเอกลักษณ์อะลองหาคนใหม่ดูไหม
งั้นเอางี้ ต้องอัญเชิญองค์พี่นกสินใจมาแล้วแหละ
คนนั้นน่ะนะ
อืม
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมตราของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจึงใช้กราฟ Exponential เป็นตราของมหาวิทยาลัย ที่เป็นสาเหตุดังนี้ นั่นก็เพราะว่า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมีปรัชญาที่ว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงาม เป็นความเจริญงอกงามแบบขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เปรียบเสมือนกราฟ Exponential นั่นเอง
หืมขนลุกเลยอะ แต่เสียงรบกวนดังมาก ยังไม่ค่อยโอเค
รู้ แต่รีบ งานไฟไหม้จะไม่ทันแล้ว ช่วยหน่อยเหอะ
งั้นเอางี้ เหลือเรื่องมหัศจรรย์อีกกี่เรื่อง
สี่
หู ถ้าทำแบบเดิมน่าเบื่อตายแน่
เราต้องทำยังไงอะ
หนังสั้น
โอเค นี่อ๋อ
หึ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังดูเพจ PR ซูอยู่อะ
ช่างมันเถอะ คือเราอยากเรียนมศวอ่ะ แกพอจะรู้จักใครที่เขารู้จักมศวดีเท่าท่านอธิการบดีไหม
อืมก็ต้องนี่เลยเพจ PR ซู PR ซูคือหน่วยงานหนึ่งในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่คอยประชาสัมพันธ์ข่าวคราวต่างๆให้เราได้รับรู้ ทั้งข้อมูลในการศึกษาต่อหรือข้อมูลต่างๆในมหาวิทยาลัยที่มีความแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ อ๋อยังมีเพจที่มศวพาน้องสอบด้วยนะ
อืม ดีเลย งั้นเราขอไปคุยกับพี่พีอาร์สวูก่อนนะ
ฮะ
โอ๊ก เราติดครูแล้วอ่ะ
นี่ดีใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดีใจสิ แต่เหมือนมันยังไม่สุดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราสงสัยว่าทำไม เรียนครูถึงไม่อยู่ในคณะศึกษาศาสตร์หรอ
ก็เพราะว่า หลักสูตรกสบเป็นหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดทำขึ้น ซึ่งมีความแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ แต่ก็มีบางมหาวิทยาลัยที่ใช้หลักสูตรกสบเช่นเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่มหาวิทยาลัยอื่นๆนั้นจะใช้หลักสูตรกสบแค่ในคณะศึกษาศาสตร์เท่านั้น ส่วนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราใช้หลักสูตรกสบใน 6 คณะด้วยกัน ได้แก่ คณะศึกษาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะพลศึกษา และคณะศิลปกรรมศาสตร์ หลักสูตรกสบยังเป็นหลักสูตรแรกของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและมีอายุเท่ากับมหาวิทยาลัยอีกด้วย
โอ๊ก เกรดออกแล้วอะเราติดอีวิชาจารย์กุ๊ก
เสียใจปะเนี่ย
นิดนึงอะ
ว่าแต่ ติดอีคืออะไรอะ
อ้าว
ยอด
หึ
เป็นโอ๊กอะโอ๊กเสียใจแล้ว
เกรด E คือการวัดประเมินผลในแต่ละรายวิชาของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ แทนด้วยพยัญชนะภาษาอังกฤษได้แก่ A B C D และ E ค่ะ ในที่นี้ทั้งเกรด E และเกรด F จะมีความหมายที่เหมือนกัน นั่นก็คือ ติดศูนย์ในรายวิชานั้น ถ้าจะทำให้ผ่านในรายวิชานั้น ก็ต้องแก้คะแนนให้อยู่ในเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดเอาไว้ นั่นก็คือเกรด A B C และ D เท่านั้นค่ะ
แล้วพี่เป็นใครเนี่ย โอ๊ก
หึ
เราว่าเราปลงแล้วว่ะ
ทำไมอ่ะ
การที่เราติดอีวิชาจารย์กุ๊ก มันอาจจะกำลังบอกเราว่า เราอาจจะไม่เหมาะกับการเป็นครู
ไม่สู้เหรอ
ไม่ไหวแล้ว เราอดทนไม่ไหวแล้ว
แต่ครูเนี่ยเปรียบเสมือนเรือจ้างนะ
หืม ทำไมครูต้องเปรียบกับเรือจ้างด้วยอ่ะ ทำไมไม่เปรียบกับรถไฟฟ้าหรือ MRT
เราอะเคยไปถามครูสมรมา
งั้นช่วยเล่าเหตุการณ์วันที่ไปถามครูสมรมาให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ได้ดิ ครูสมรครับ นิยามของคำว่าครูเรือจ้างมาจากไหนเหรอครับ
เธอมาถูกทางแล้วจ้ะธนภัทรเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังเอง นิยามของคำว่าครูเรือจ้างเกิดขึ้นที่แรกที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเพราะสมัยก่อนมหาวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยฝึกหัดครูชั้นสูงด้านหลังเป็นคลองแสนแสบจะมีเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งแต่กว่าจะไปส่งผู้โดยสารได้นั้นก็แสนจะยากลำบากเหมือนกับการที่ครูต้องเคี่ยวเข็นลูกศิษย์ส่งลูกศิษย์ไปถึงฝั่งฝัน ด้วยความลำบากของเรือจ้างแล้วก็ครูนี่เอง จึงทำให้เกิดคำนิยามว่าครูเรือจ้างยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
เก่งมากจ้าธนภัทรไปเดี๋ยวครูพาเธอไปส่ง
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างออกกุ๊กชอบไหม
ไม่รู้อ่ะ
และคิดว่ามันมหัศจรรย์หรือยังอะ
คิดนะ คิดว่าแล้วแต่มุมมองอ่ะ
ยังไงอะ
เรื่องเหล่านี้มันจะมหัศจรรย์หรือไม่เนี่ย ขึ้นอยู่กับเราสนใจกับมันหรือเปล่า ถ้าเราสนใจและอยากรู้ เรื่องที่ดูเหมือนจะธรรมดา มันก็จะมหัศจรรย์ขึ้นมาเองนั่นแหละ
เยี่ยมขอให้ทุกคนชอบนะ
ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร
อืม มีอะไรให้ดูด้วย เปิดเมลดิ
ยอด เคยสงสัยไหม ยอด เคยสงสัยไหม <laughs> อย่ายิ้มดิ ยอด เคยสงสัยไหมว่าใครเป็นคนคิดนิยามเรือจ้าง
นั่นสิ ทำไมถึงแทนครูว่าเรือจ้าง ทำไมไม่แทนถึง MRT หรือ BTS นะ
เลอะเทอะ ถามคุณสมรดีกว่า
โอ้ คะแนนสอบออกแล้วอ่ะเนี่ย ติด E อ่ะ
ติดอีวิชาอะไรอ่ะ
วิชาอาจารย์
เฮ้ เฮ้พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใคร เปรียบเปยครูไว้ว่าเป็นเรือช้าง